พ่อแม่ก็ไม่ได้มีตังค์ส่งเรียนเนาะเออแต่ตอนที่มาอยู่กับอาจารย์ใหม่ๆแกก็ถามนะว่าอยากไปเรียนไหมจะส่งให้จะส่งเรียนก็แต่นี่ไม่ไม่อยากไม่กล้าเรียน เพราะว่าแบบเกรงใจเราเพิ่งมาอยู่ใหม่ๆใช่ไหมแกก็ถามตลอดว่าอยากเรียนไหม ดีค่ะเดี๋ยววันนี้กุ้งจะไปมหาลัยนะคะ จะไปจ่ายค่าเทอม ซึ่งวันนี้เป็นวันจ่ายค่าเทอมวันสุดท้าย ก็เลยจะให้พี่เวพาไปเพราะว่ากุ้งไม่มีรถ พอจ่ายค่าเทอมเสร็จอ่ะจะพาพี่เวไปกินยำด้วย ที่หลังมอมีร้านยำอร่อยมาก เดี๋ยวพาพี่เวไปกินกันไปอุ้ยกินยังไม่ได้ชงกินเหมือนกันวันนี้ป่ะโอ้โหรอนานขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ รอนานมาก
ขอโทษวันนี้ไปมหาลัย
ดื่มหรือยัง
ยัง
ตอนเช้าต้องดื่มนะ เพื่อความปังของผิวนะ วันนี้จะพาพี่ไปไหนนะ
ไปมอ
ไปมอ
ใช่พาไปจ่ายค่าเทอมหน่อย
ว้าว พี่จ่าย พี่จ่ายเหรอ
<laughs> ใช่
ไม่ไม่ไม่ดูแลตัวเองได้แล้ว ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นถึงผู้บริหารดูแลตัวเองก็จ่ายค่าเทอมแล้วชี
อ๋อ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะจ่ายค่าเทอม
เอาจริงเหรอ ทำไมไม่ให้พี่พาไปเนี่ย
ถ้าไม่สุดท้ายฮะไม่มีรถไง
อ๋อ
เออ
รถพัง
รถไม่ได้พังหรอกน้องเข้าเข้าอู่เข้าอู่
น้องไม่สบาย
น้องไม่ค่อยสบายเท่าไหร่น้องเป็นหวัด
อ๋อน้องน้อง น้องไม่ค่อยสบาย โอเค งั้นทานนี้เสร็จแล้วเราไป
อืม โอเค
มหาลัย
ได้
โอเคครับ เจอกันที่มหาลัยนะครับ
นี่เราก็ออกเดินทางมาแล้วนะคะกำลังไปที่มหาลัยแล้ว ปกติพี่เวย์ไม่ไม่ค่อยได้ขับรถเข้ามาในกรุงเทพเลยนะ ปกติแบบ ไปไกลสุดก็แมคโครหรือไม่ก็โรงเรียนคำแพง ตอนนี้ก็คือจะไปมหาลัยไกลประมาณสามสิบกิโลเลยจากบ้าน นี่เอา
ครั้งแรกนะครับ สั้นบักครั้งเลยครับตอนนี้ แต่ก็ต้องพยายามเพื่อน้องสาว
เป็นไงบ้างคะกลัวไหมพี่เวย์
ก็ตื่นเต้นแปลกๆทางแปลกๆทางแบบก็ย้านอยู่แต่แบบก็ยังพอได้อยู่แต่เราแบบว่าแค่ว่าบ่คุ้นเคยกับทางที่เราแบบขับรถให้มันเป็นแบบทางใหม่ๆก็เลยแบบว่า เอ๊ะเลนไหนเขาไปได้นะเลนไหนเขาไปไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จ่ายทางด่วนคือเราต้องเข้าช่องไหนอ่ะไม่เคยจ่ายทางด่วนเลยช่องสีเขียวเหรอ
เออ พี่เวย์เข้าซ้ซ้ายซ้ายเขียวไหมหรือว่าตรงนี้ได้วะ
เขียวไหม
ซ้าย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 
ซ้ายซ้ายซ้ายแล้วใช้ช่องไหนใช้ใช้ใช้ช่องไหน
ซ้ายซ้ายเขียวซ้ายเขียว
ใช้เขียว
อย่าเข้า Easy Pass นะชิดชิดใช่
ชิดซ้ายชิดซ้าย
ไปฮอดมอนเด้อ
อุ้ย เรียกว่าได้จ่ายทางด่วนเดี๋ยวว่า
ถึงมอนเด้อ
มมสนะครับ ก็คือแบบเวเรียนอยู่มมสก็คือไม่มีไม่เคยเจอทางด่วนขับรถไปเรียนไม่มีทางด่วนอะไรอย่างงี้นะคะ
ไม่ได้ตำรวจ
มีแต่ด่าน ขอบคุณครับ
ไปเลย นี่นะคะแล้วก็ถึงมหาลัยแล้ว เมื่อกี้ก็พี่เวก็มีหลงทางแบบกรุบกริบอยู่เลยไปหนึ่งป้าย นี่ก็จะมาจ่ายค่าเทอมตรงตึกนี้ ปกติมาก็ต้องมาตึกนี้ เดี๋ยวต้องเข้าไปจ่ายค่าเทอมตรงนี้ เดี๋ยวขอเข้าไปจ่ายค่าเทอมก่อนนะคะ นี่แล้วก็จ่ายค่าเทอมเสร็จแล้วนะคะสี่หมื่น <laughs> วันนี้ก็ตัวเบาไปเลย ที่จริงแล้ววันนี้ต้องเอาใบเสร็จไปยื่นด้วย แต่ว่าอาจารย์บอกว่ามายื่นวันที่มาเรียนก็ได้ พี่เวหิวข้าวหรือยัง
อันนี้เสร็จแล้วแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว
หิวข้าวมีแต่แถวนี้มีร้านอาหารอะไรอร่อย
แล้วก็ เดี๋ยวก็คือบอกจะพาไปกินยำไง
อ๋อกินยำ
ใช่ไปเจอไปเจอวันนั้นอ่ะเลิกเรียนแล้วไปเจอร้านยำอร่อยมากไปชิมกับเพื่อนมาแล้ว พี่เบย์ชอบกินยำก็เลยจะพาพี่เบย์ไปกินยำ
ไปแต่จริงๆอ่ะก่อนไปกินยำพี่เห็นอันเนี้ยข้างล่างอ่ะมันมันจะเป็นตลาดของนักศึกษาเหรอ
เจอตรง อ๋อ น่ารู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงรับปริญญาหรือก็เลยมีกิจกรรมหรือเปล่า
อ๋อเห็นเห็นตลาดเพราะเบย์เป็นคนที่ชอบเดินตลาดมาก
เจอตลาดเจอตลาดไม่ได้เลย
คือแบบเลยอยากไปดูของว่าเขามีขายอะไรแบบเดินเล่นๆหัวๆเฉยๆเดี๋ยวพา
อ่า ไปดูไหม
เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าเหมือนเหมือนจะมีของเยอะอยู่
โอเค <laughs> ไปนู่นแล้ว ตลาด
นี่นะครับก็ถึงตลาดเล็กๆเราอยู่ใต้ตึกเนี่ยไปเห็นตลาดแล้วคิดหนึ่งคิดถึงสมัยตัวเองเป็นนักศึกษาเลยแบบชอบเดินอะไรแบบนี้ชอบดูอะไรแบบของน่ารักน่ารักเยอะอะไรเงี้ยเราเราก็เลยชอบพอมาเห็นก็เลยแบบขอเดินได้ไหมเผื่อมีอะไรแบบซื้อน่ารักน่ารักไปใช้นะครับแต่ส่วนมากก็เป็นเป็นของผู้หญิงยางยางรัดผมชุดอะไรเงี้ยอืมสวยสวยอยู่นะตัวละสองร้อยเองไม่แพงด้วยนะครับเผื่อได้ไปเที่ยวทะเลทัดใจเรียบร้อยนะครับขอบคุณนะครับได้แล้วตัวละสองร้อยถูกๆเองแต่ตลาดนี้ก็น่าจะหมดพรุ่งนี้น่าจะทั้งหมดเลยน่าน่าจะหมดพรุ่งนี้นะครับเกือบไม่ได้มาเดิน
หลังจากที่ไปจ่ายค่าเทอมมาแล้ว แล้วก็เมื่อกี้มีมีคนแอบไปได้เสื้อมาตัวหนึ่ง
ไปช้อปปิ้ง
<laughs> ไปช้อปปิ้งมาเล็กๆได้เสื้อ <laughs> แล้วก็ตอนนี้หิวข้าวกันมากเลย
เล็กๆน้อยๆได้เสื้อตัวหนึ่ง
แล้วก็กำลังจะพากันไปกินยำกันนะคะร้านจะบอกว่าร้านนี้อร่อยมากแบบแซ่บแห้งเลิศมาก อยากอยากแนะนำพามากินก็สิว่าหืมแซ่บสุดฝีมือฉันบ่ได้เนาะจั่งสิได้เนาะโอ้นี่นี่เลี้ยวซ้ายตรงนี้ค่ะพี่เว
ซ้ายเข้าวัดเหรอ
เอ้ยขวาขอโทษเด้อ
ขวาเข้าวัด
ขวาเข้าวัด อืม
เข้าวัดในร้านน่ะ
ร้านจอดรถก่อนจ้า
โอเคจอดแล้วตอนนี้ก็ถึงแล้วตอนนี้ก็คือหิวข้าวมากๆซื้อแม้กระทั่งลูกชิ้นทอดรองท้องแล้วตอนเนี้ย
อ่า โอเค โอเคไปร้านกันเลยดีกว่า บอกว่าร้านนี้แบบของสดมากอร่อยอร่อยไม่รู้ดูแบบโฆษณาร้านเกินไปหรือเปล่าแต่มันอร่อย
อืม คอหมูทอดหนึ่ง สามชั้นทอดสอง
คอมเออใช่ใช่
ปีกไก่ทอดสองเอาข้าวสวยไหมข้าวสวยหรือข้าวเหนียว
เอาเหนียว
ขนมจีนสอง
เดี๋ยวคนหิวคือคนนี้
โอ้ยำล่ะ
สั่งเยอะมาก
ยำอะไรอร่อย
ยำเอายำยำไอ้นี้
ย
ยำหอยแครงพี่เบย์ให้เบย์ชิมก่อนให้เบย์ชิมก่อน
ำหืม
เป็นไง
มันแซ่บ
ใช่บอ
แซ่บเลยสังคมการเรียนหนังสือ
เราแบบว่าเป็นจริงๆอ่ะกุ้งเป็นคนที่เรียนจบม .หก มาก็เรียนจบม .หก มาก็แปดปีแล้วใช่ไหมพ่อแม่ก็ไม่ได้มีตังค์ส่งเรียนเนาะเออแต่ตอนที่มาอยู่กับอาจารย์ใหม่ๆแกก็ถามนะว่าอยากไปเรียนไหมจะส่งให้จะส่งเรียนก็แต่นี่ไม่ไม่อยากไม่กล้าเรียนเพราะว่าแบบเกรงใจเราเพิ่งมาอยู่ใหม่ๆใช่ไหมแกก็ถามตลอดว่าอยากเรียนไหมครั้งนี้แบบจุดสุดท้ายอ่ะลองดูแกก็สนับสนุนแทบทุกด้านเลยนะแบบตั้งแต่แบบการเรียนไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสได้เรียนหนังสืออ่ะคือแบบมันจบไปนานมากเลยจบไปแปดปีแล้วตั้งแต่มหกจบมหกมาก็แปดปีแล้วเพิ่งได้มาเรียนปีหนึ่งอ่ะ
ใช่ อืม อืม
มันก็เป็นความรู้สึกที่แบบมาเจอสังคมที่สังคมที่เราเราแบบไม่ได้เจออ่ะคือแบบเราไม่คิดว่าเราจะเรียนได้เรียนมหาลัยเราไม่เคยรู้ว่ามหาลัยเขาใช้เขาเรียนกันยังไงเขาคุยกันยังไงเขาแต่งตัวกันยังไงวันแรกอะที่เรียนไงมา
อืม อืม
present ไงแบบทักบอกเลยพี่เมย์ฉัน
อืม
present ดีใจมากอืมใช่
เออเป็น present รายงานหน้าห้องทำการบงการบ้านส่งคุณครูเป็นแบบนี้นี่เองก็แบบเห็นน้องแบบมีสนุกกับการเรียนก็แบบดี่ใจกับน้องแต่อย่าเพิ่งขี้เกียจนะต้องจบให้ได้นะต้องเอาใบปริญญามาให้ได้นะ
อืมดีใจแบบ ใช ไม่ขี้เกียจจะจบ นี่บอกบอกบอกพี่เมย์ตัดชุดรอรับปริญญาแล้วอืม
อืม เออต้องแบบรับปริญญามาให้ได้นะเดี๋ยวจะมีแบบ
ได้อืม
ของขวัญใหญ่ๆให้อันนี้คือคำสัญญาแล้วนะ
โอเคสัญญาจะจะเรียนให้จบ
สัญญาสัญญา เออต้องต้องจบให้ได้
อืมใช่อยากใจใจก็แบบอยากให้อยากอยากให้ถึงวันรับปริญญาอยากเรียนจบแบบว่าอยากรู้ว่าวันนั้นอ่ะจะมีความสุขมากแค่ไหนคนที่เขาแบบว่า
อืม ประสบความสำเร็จ
ส่งเสียเราใช่คนที่เขาแบบตั้งใจที่จะอยากให้เราประสบความสำเร็จเราเรียนจบแบบวันนั้นแบบอยากจะเอาแบบฉันจะเอาใบปริญญาไปให้แกอะไรอย่างนี้เอออยากให้แกแบบตั้งใจนะแล้วก็จะเอาสิ่งที่แกมอบให้อ่ะไปใช้ให้ดีที่สุดใช่
จะร้องไห้ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการแต่งตัวการใช้สิ่ง่ของกระเป๋ารองเท้าก็แนะนำในสิ่งที่แบบ
<laughs> ใช อืม ใช
ดี่ขึ้นอันนี้เหมาะกับกุ้งนะให้กุ้งไหมหรือแบบว่าอันแนะแนะนำให้กุ้งใช้อันนี้ดีไหมอะไรเงี้ยอย่างอย่างเช่นแบบไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นแบบว่าจะสบู่คอลลาเจนกลูต้าวิตซีแบบว่าอ่ะเนี่ยผู้หญิงมันต้องดูแลตัวเองให้มันดูดีขึ้นเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยเราเราอะไรที่เราจะบอกน้องได้หรือน้องแบบรักสวยรักงามขึ้นน้องก็แบบอ่ะกิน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 ก่อน
ใช่ อืม เออแล้วก็ <clears throat> มากินกันดีกว่า
แต่อาหารอร่อยมากฝากร้านด้วยนะครับเป็นร้านที่อยู่อะไรนะ
แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พี่เวย์ส่งเสริมหนูด้วยการมาเลี้ยงข้าวขอบคุณค่ะ
อืมลูกอีกคนหนึ่งเลย
<laughs> กินข้าวกันแบบอร่อยอร่อยมากแบบ
แต่อาหารอร่อยทุกอย่างนะครับอย่างน้อยก็ ยำ
ยำตำโบ
ตำยำยั่วตำยำยั่วบายโบตันนะครับอยู่แถว
มอหอการค้า
มอหอการค้าใครอยู่แถวๆนี้แวะมาได้นะครับอาหารอร่อยทุกอย่างครับขอตัวทานข้าวก่อนนะครับบ๊ายบาย
อืม